ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเปิดร้านอาหารนี้คุณก็ไม่ยอมฟังตอนนี้เป็นไงล่ะเปิดถึงสามสี่ทุ่มไม่พอลูกค้าก็แทบจะไม่มีแถมตอนนี้คุณกลับมานั่งกินมาม่าอย่างสบายใจ
พอแล้วพอแล้ว คุณเลิกพูดถึงเรื่องนี้สักทีได้ไหมเปิดมาขนาดนี้แล้วอ่ะคุณมาบ่นตอนนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา
เงินเก็บทั้งหมดของฉันอ่ะก็มาให้คุณเปิดร้านนี้หมดทำไมฉันบ่นคุณนิดบ่นคุณหน่อยไม่ได้หรือไง
ถ้าคุณไม่อยากเปิดอ่ะคุณก็กลับบ้านไปตอนนี้เลยเดี๋ยวผมทำเองบ่นอยู่ได้ทั้งวันลูกค้าที่เขาอยากมาทานที่ร้านอ่ะเขาก็รำคาญหนีไปหมดแล้ว
นี่คุณกล้าไล่ฉันแบบนี้เลยเหรอ
เจ๊ สั่งอาหารหน่อยครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เมนูอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ไก่ย่างสองคอหมูย่างสองไส้อ่อนสองเอ่อตำถาดสองตำข้าวโพดอีกสองไอการมึงจะเอาอะไรอีกปะ
โหพอแล้วมั้งพี่แค่นี้ก็เยอะเกินแล้ว กินกันแค่สามคนเองสั่งอย่างกันมาเป็นสิบ
เฮ้ย ไอเจมันอยู่ที่บ้านอ่ะยังไม่ได้ครึ่งท้องมันเลยสั่งกับข้าวแค่เนี้ย เออเจ๊เอาตามนี้ครับ ขอน้ำเปล่าอีกสามที่นะ
ได้จ้ารอสักครู่นะ
ที่รักเรากินอาหารร้านนี้กัน
อืมโอเค คุณนั่งนี่นะ
โอเค
เจ๊สั่งอาหารหน่อย
มาแล้วค่ะ รับอะไรดีคะ
เออเอามักกะโรนีผัดไส้กรอกค่ะ แล้วก็ไส้กรอกลมควัน แล้วก็ข้าวผัดสองที่ค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ได้ครับไอ้เพื่อนรักเดี๋ยวตามให้นะครับ เจ๊ อาหารของผมได้ยังครับ
รอสักครู่นะคะที่รักอาหารโต๊ะแปดได้ยัง โอเคน้ำน้ำด้วย มาแล้วจ้า
เอ่อเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบบาทจ้า
ผมสแกนจ่ายนะ
ได้ค่ะ
โอนไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันไอ้เจ๊หิวไส้จะขาดแล้ว
ที่รักอาหารโต๊ะสามได้แล้วเอาไปเสิร์ฟหน่อย
ได้จ้าที่รัก นี่จ้า นี่คือแหนม signature ของร้านเราทางร้านอ่ะอยากให้ลูกค้าได้ลองชิมยังไงก็ทานให้อร่อยนะคะ
ทานเถอะ คุณ คุณอิ่มแล้วนะ เจ๊กินเงิน
ได้ครับมาแล้วครับ ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบบาทครับ
ผมสแกนจ่ายนะ
ได้ครับ โอเคครับเข้าแล้วครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
นั่งกันเถอะ
ทิ้ง คุณเลิกดื่มพวกนี้ได้แล้ว อ่ะดื่มนี่ผมทำข้าวไข่เจียวไว้ให้เดี๋ยวมาเอามา อ่ะกินนี่ซะ
เออถ้าเราขายดีแบบนี้ทุกวันอ่ะก็คงจะดีเลยเนาะ
ถ้าคุณเลิกทำหน้าบึ้งแล้วยิ้มเหมือนวันนี้ร้านเราก็คงจะขายดีขึ้นทุกวันแม่ค้ามีความสุขอ่ะพลังนั้นแหละจะดึงดูดลูกค้าเข้ามาเองไม่มีหรอกนาวันโชคดีโชคร้ายตลอดไปทุกอย่างอ่ะมันก็ปะปนกันไปเนาะ
ไหนใครทำหน้าบึ้ง ไม่มีหรอก เฮ้ยลองคำนวณดูซิว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ ไม่มีใครโชคดีตลอดไปและไม่มีใครโชคร้ายทุกวันแต่ถ้าวันไหนคุณยิ้มแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองสู้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ทิ้งคุณเลิกกินของพวกนี้ได้แล้ว ทิ้งคุณเลิก กินของพวกนี้ได้แล้ว